ลูกค้า น่าจะ หมุดน่าจะไม่ได้ขยับ เนี่ยพอเราปุ๊บ อยู่วงเวียนบางเขน ลูกค้าบอกโทรดีนะโทรไปถามก่อนว่าลูกค้าอยู่ที่ไหนเพราะว่าหมุดมันแปลกๆหมุดมันปักอยู่ที่วงเวียนบางเขน เดี๋ยวเราไป Copy ตัวของเลขรหัสคำสั่งซื้อก่อนนะครับแล้วไปที่ RS นะครับปุ่มด้านขวาบนที่เป็นรูป อะไรนะ หูฟังนะครับจิ้มเข้าไป กดด้านล่างนี่ครับคลิกที่เริ่มแชท ใส่เลขมือถือของเราที่ลงทะเบียนไว้กับ Shopee Food แล้วก็วางตัวของ เมื่อเรามาถึงหน้า RS นะครับตัวนี้ ก็ให้เราคุยกับ ทาง RS ได้เลยแจ้งเลข คัดลอกเลขเข้าไปอีกหนึ่งครั้งก็ได้ครับเพราะว่าจะได้ไม่ช้า แต่เขาน่าจะรู้แล้วแหละนะครับอันนี้ก็คือปัญหาของผมอันนี้คือ ลูกค้าปักหมุดผิดนะครับ เราก็แจ้งว่าลูกค้าปักหมุดจริงๆอ่ะในระบบของ Shopee Food ที่ไหน แล้วลูกค้าอยู่จริงๆที่ไหนจากการเราโทรหาลูกค้าแล้ว นะครับ ถ้าเขาต้องการ location ที่แท้จริงนะครับ ให้เราไปที่ Google Map นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมีวิธีแนะนำในการใช้Copy นะครับลิงก์ Google Map มาใส่ นะครับทาง RS ก็จะติดต่อลูกค้าอีกครั้งหนึ่งอย่างเคสนี้ นะครับลูกค้าต้องจ่ายเพิ่มอีก28 บาทเพราะลูกค้าปักหมุดผิดนะครับ เราก็เก็บเงินสดกับลูกค้าได้เลยตามที่ RS เป็นคนแจ้งนะครับ โอเคนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe ช่อง MNTV ให้ด้วยนะครับท้ายคลิปมีวิธีแนะนำการใช้ Google Map นะครับ ถ้าต้องการแชร์หมุดนะครับ สมมติว่าที่วงเวียนบางเขนให้เรากดค้าง เสร็จแล้วจะมี ปุ่มนี้ครับ ปุ่มคำว่าแชร์ ก็คัดเลือกครับ เสร็จแล้วก็เอาไปวาง ขอบ